ตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านหลักเจ็ดพี่น้องเมื่อคืนนี่ ฝนตกเบิดคืน เมื่อนี้งัวเขาบ่มีงัวเขาหลายปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันฝนตก น้ำท่วมทีบท่วมแดนอยู่ ทุ่งนาน่ะโอ้ยพี่น้องปานทะเลบ่ว่าบ่งใด บ่เขตอำเภอพังโคน พรรณนาอำเภอสว่าง วานอน3อำเภอ4อำเภอบริเวณนี้ น้ำปานทะเลพี่น้องในทุ่งนา เขานี่ตายเบิดบ่เหลือจักต้นดอก ถ้าจะได้กินข้าวใส่ดอกปีหน้าพี่น้อง มันฝนมาโพดมาโพดเฮ็ดปีนี้ ฝนต้องแห้งอีหลี แต่เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนสอดแจ้งเดี๋ยวนี้ยังตกอยู่ แต่ก็ตกบ่แห้งแต่ว่าหันตกมันตกบ่เบิดคืนเหรอ แต่ว่างัวมันก็เลยบ่มีงัวเข้าไปในมื้อนี้พี่น้อง ไปมาเบิ่งดูมันมีงัวจักโต ราคาเป็นจังไดฝนตกจังซี่มันคือเก่าอยู่บ่พี่น้อง รถงัว เข้ามาทีละคันสองคันมันฝนมันตก เขาเจ้าก็บ่อยากเข้ามาแล้วมันฝนตกเนาะ นี่แหละงัวมีซ้ำนี่แหละ เบิ่งเอาโลด ให้ห้อยห่างเวียดกับเขามา แต่ว่ามันหันบ่มีงัวนี่แหล้ว มาซื้อเอาหยัง แต่ว่างัวเลี้ยงน่าจะมีอยู่พี่น้องงัวเลี้ยงงัวแม่ลูก คือสิมีอยู่ดอก แต่ว่าทำบ่หลาย งัวนมก็มีบัดนี้พี่น้องคุณเห็นบ่ฮ้องแอะๆอยู่ งัวเลี้ยง
งัวถูกหน่อยเพิ่น
คุณน่ะ พี่น้อยแต่ว่าค่อยยาวบ่ค่านี่ก็ได้ งัวเลี้ยพี่น้อง งัวมีจักตัวฮอด20 30ตัวนี่แหละ แต่เก่างัวเป็น100 200มันฝนตกพี่น้องงัวบ่เข้า แต่เดี๋ยวก็ยังตกยับๆจะได้ฝนก็ได้ อ้าวมันสิมีเจ้าของเขาเจ้าบ่เดี๋ยวนี้ เจ้าของเขาก็ย่านฝนก็อยู่ห่มฝนบ่มาอยู่นำงัวดอกพี่น้อง เขาก็ยาวหูก็ยาว เขาเจ้าได้กันแล้วบ่ จัก28,500ห่วยมันได้ซื้อกันไว้
ขายลูกมันแก่
โอ้ เขาเจ้าว่าซื้อกันแล้วว่าซั่น28,500ว่าซั่น เพิ่นว่าเขาเจ้าขายกันแล้วเด้นี่ นี่แหละสายหูของแท้แล้วนี่เพิ่นว่า แม่ลูก สูง160พุ่น โอ้ยหูมันแม่เบิ่งโลด หูก็ยาวเขาก็ยาว โตก็สูงโตก็ยาว เพิ่นว่า28,500เพิ่นก็สิขายแม่มันนั่น20,000นี่ละ ลูกมันก็สิ8,000บ่เพิ่นว่า ฟาดเขามันแม่ เกิดโดนเลยเด้นี่ เพิ่นซื้อขายกันจักบาทแล้วนี่ ฮะ ว้ายถ้า3,500นึกว่ามัน28บ่แม่น23,500พี่น้องเขาเจ้าซื้อกันบ่แม่น28เด้ เท่านั้นว่า28บ่แม่น โอ้ยบักใหญ่23เพิ่งแม่ลูก เขาเจ้าสิซื้อลูกมันต่อพี่น้อง เทิงใหญ่เทิงยาวพี่น้องเอ้ย23,500ว่าซั่น23,500 บาท ห่วย มันเป็นจังไดไปได้ใส่ราคางัวบ่ แม่ลูกนี่เด้พี่น้อง23,500เบิ่งเอาโลดไปสิว่าจังไดดอก ราคาแท้ราคาจริงซื้อขายกันอยู่ตลาดนี่ล่ะ เขาเจ้าซื้อกันแล้วพี่น้อง
ดีได้ไอ้ดี โอ้
แม่ลูกนี่บ่
เออ อยากบ่อยากขายเนาะห้องบ่อยากขาย
เพิ่นว่าลูกแม่ว่าซั่น
17หน้า
17,500มองขายบ่ คือห้องไว้ซื่อๆแม่นั่นเด้ซั่น
ห้องไว้ซื้อ แม่นั้นเพิ่นอยากได้เท่าไหร่ก็
คนละเจ้า
9,000
คนละเจ้าบ่หรือเจ้าเดียวกัน
คนละเจ้า
โอ้อันนี้ของสทเนาะ17เพิ่นว่า17ว่าซั่นพี่น้อง
แม่11
แม่11ลูกเด้บัด
ลูกหก
ลูก6บ่
<laughs> ลูกมันได้ไอ้สุนทร
ของ โอ้ลูกมือหนึ่งคนนี้
โยแม่ของเจ้าของอยู่ทางเว้าอยู่ทางว่า
เพิ่นว่า17ว่าซั่น
จะให้เราได้ลูกหมดฮะ บ่แม่ลูกนี่4,000โตขายได้บ่ โอ้มัน
โอ้แม่น่ะขาย 4,000 แล้ว
บ่ได้ขาย
ลูกยังจักบาทละบาท
ลูกมัน3,700
โอ้แม่นี่ 4,000 ขายไปแล้วแต่ว่าลูกมัน 3,700 ว่าซั่น งวดเถิกหน่อยเนาะ 3,700 ราคาห้องต่อได้อีกอยู่ เนาะเพิ่นว่าต่อได้หน่อยหนึงเด้อดิ 3,700 แม่นางน้อยนี่เด้ซั่นนี่ ของเพิ่นบ่เพิ่นของเฮาเนาะ อันตัวเถิก บักเถิกนี่จักบาทบักเถิกนี่ หัวเถิกหัวเนื้อ โอ้ตัวละ 9,000
เกียร์เสนายบาทเสียบนะ
ค่อยแม่ตัวแม่ แม่ก็ผูเนาะ ฮะ เอา แม่สูงสอง ตัวละ9,000เขาสิบ่เอาตัวดอนนี่บ่ ดอนใหญ่กว่าบ่ฮึ โอ้ซ้ำกันบ่ โอ้ไข่เป็ดไข่ไก่เนาะคนละส่ง เพิ่นว่าเก้า
เขางามควายดอนนาเขาบ่งาม
โอ้มันได้ยางเสียยาง ตัวนี้ได้งามตัวนั้นได้บ่งามแต่ว่าราคาเดียวกัน 9,000
ตั้งซื้อแล้วโอยฝนตกมาลม
โอ้ 9,000เพิ่นว่าเขาห้อยอ้วนเบอร์ติดต่อเขามีบ่
96
096
463
463
0729
0729พี่น้อง
โทรมาไว้ไป
โทรไว้ได้เพิ่นสิไปส่งเดี๋ยวนี้
ถ้าเขาเอาไปขาย
เนาะก็สั่นเวียดนามซื้อไปขาเบิดแล้วนี่เห็นบ่อ่านโทรมานี่เพิ่นว่าตัวละ 9,000ยังต่อได้อีกอยู่
บ่
บ่ให้ต่อ
บ่ให้ต่อเลย
แต่ว่าส่งให้ได้อยู่
ส่งได้
เพิ่นบ่ให้ต่อเด้อแต่ว่าเพิ่นว่าส่งให้อยู่ว่าซั่นส่งวางจักโลเหรอ
โลระวังนี่ สกลนครนี่ล่ะ
โอเคได้เชียร์สกลเนาะ
สกลนครท่าแร่
ท่าแร่สกลนครหน้าแก่นี่แถวนี่ บ่เกินสกลนครเนาะพี่น้องเด้อนี่
เต่าง้อยบ่ไปเต่าง้อย
เต่าง้อยบ่ไปติ เพิ่นว่าราคานี่ตัวละ 9,000นี่บ่ให้ต่อ แต่ว่าสิไปส่งให้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเอาผู้ใดเห็นแล้วก็ฟ้าวโทรมาไวๆจักหน่อยเวียดซื้อไปขาสิหมดเด้อนี่นั่นซื้ออะไร เวียดแทงจ่องอยู่ เมื่อนี้ฝนตก ให้หอยบ่เข้าปานใดพี่น้องมื้อนี้บ่ว่างทั้งนั้นจะเกาควายมันเตรียมไปได้มื้อนี้ ฝนลังโกงหงนงอยู่ งัวบ่คือควายเนาะ อันควายนี่ถือฝนนี่สิเหยียดออกเด้พี่น้อง แต่ว่างัวถือฝนนี่หลังสิโกงคือกุ้ง จักบาทละหลังโกงนี่
จักมันห่างย่อยบ่ว่าชาว
โอ้ห่างย้อยบ่
ครับ
เศร้าเพิ่นบ่นี่
แม่น
ย่อยงัวงาม ของเจ้าบ่นี่
จักบาทนี่
โอ้อยากเศร้าเอ็ด มันคือหลังโกงเถอะ มันคือหลังโกงเถอะ
เอาครับ
โอ้มันถือฝนเนาะ
คือฝนครับ
บ่คือควายเนาะ
เจ็ดนะฮะเจ้าเอ็ด
เศร้าเอ็ดบ่
เอ็ดครับ
โอ้21,000อยาก
ได้ครับ
ยังต่อได้ใส่อีกหมู่หนึง
เศร้าเอ็ดครับอยาก
เอามาจากตัวหมู่นี่
โอ้ซื้อมาเจ้าที่นี่นี่มาแต่
เศร้าเอ็ดเศร้าเอ็ดถ้าอีกตัวหนึง
จะได้ว่า
โอ้ ตัวนี้ก็2,500
6,500
โอ้หก ตัวนี้นั่น6,500แดงคือกันเนาะ
ครับแดงครับ
เอื้อยกับน้องแม่เดียวกันบ่
พี่น้องครับ
เอื้อยน้องกัน
ห้าต่อได้อยู่บ่หลาย
ต่อได้บ่หลายส่งพร้อม
บ่ส่งครับ
บ่โอ้6,500นี่บ่ได้ส่งให้มาเอาเอง โอ้ยตัวนั้น20,000อีก ตัวนี้6,500แต่ว่าบ่ส่งมาเอาเองว่าซั่นห่างใหญ่
ตัวคนส่งได้ตัวนี้เศร้าเอ็ด
โอ้ตัวนั้น21นี่ส่งได้แต่ว่าตัวนี้6,000นี่บ่ส่งบ่ได้ ศูนย์ยังละบาทนี่
08
086
46
46
31
31
653
653ห่างย่อยง่วงงามทั้งเต้าง่อยเนาะ
ง่อยครับ
เต้าง่อยฝนน้ำท่วมบ่
ผมไม่มีครับฝนไม่มีตก
โอ้เต้าง่อยบ่มีฝนติ
ว่านครับตัวแรง บ่มีครับ
โอ้ยทางฟังโคนทางวานอนนี่ท่วมทีบท่วมแดนอยู่ ทางบ้านเจ้าเราบ่มีฝน นี่พี่น้อง
เจ้าอีกตัวหนึงบัด
21อัน6,200ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า โอ้ ทุนมัน5,500แล้ว คันขายก็สิขาย 7,000 เพิ่นบ่
บ่ล่ะ
6,000ก็ขายได้
6,000ก็ขาย
นี่พี่น้อง
เอามาเอาอีก
มาเอาอีกเด้อเพิ่นว่า 6,000ก็ขายได้อยู่เบิ่งแม่มันเนี่ยเพิ่นน่ะซื้อเอาแนวแม่มันแม่มันใหญ่
แม่นสีแดง
เนาะบาดนี้ลูกก็สีแดงลูกแม่
แม่ออกโบดแต่ติดหู
เนาะมันก็สิใหญ่คือแม่มันนี่แหละเนาะ
แม่นครับใหญ่
นี่พี่น้องเพิ่นว่า 6,000
มีไอ้ตัวแม่ก็มี
6,000ก็ขายได้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้มั้ง
6,000
ตัวแม่บ่
เพิ่นว่าราคา 6,000อันมูนอันนี้สั่น
นี่คือกันครับ
ตัวจักบาทอันนี้
ตัวละอัน
เด็ก
1 2 3 1 2 3เนี่ยตัวละอัน800
800 3ตัวตัวเฮิกนี่บ่
แม่นตัวละ800
นี่ตัวน้อยนี่พี่น้องนี่เพิ่นว่า3ตัวนี่800
ตัวละ800ครับ
800ลวดเลยแต่ตัวนั้นเด้ตัวขาวนั่น
ตัวนี้บ่
เออ
1,300
โอ้ตัวนี้ 1,300ของนอนอยู่นี่นี่ก็800บ่
ตัวนี้500
นี่ 1,300แม่บ่หรือผู้นี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เพิ่นว่า 1,300
นี่บ่500นะ
อันนี้800ราคาห้องต่อรองเลย
บ่เอานั่นแหละขายเลยบ่ผมขาย
ผู้ใดอยากได้งัวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หอยขวัญเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ใดล่ะขวัญ
061ครับ
061
379
379
0811ครับ
0811เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าตัวละ800นะ800 800 800อันนี้ก็สิสูงแน่ตัวนี้อันตัวพันกว่าบาทตัวนี้พี่น้อง 1,300บ่ โอ้มันบ่แม่นงัวเถือกมันเป็นงัวกลางๆคันสิถือกก็บ่แม่นคันสิแพงก็บ่แม่น
คือจังซี่แล้วนี่ 8,700
นี่บ่ คันว่าถือก็บ่ถือ
บ่ถือ
คันว่าแพงก็บ่แม่น
แพงก็บ่แม่น
เอามันพอดีตัวสั่น
เออพอดี
แต่ว่าเขาเจ้าให้บ่นี่
เพิ่นพอดี7,000
นี่
ผู้สิไปขายทั้งหน้าเด้
โอ้ก็สิขาย 8,000 คือเก่า
ขาย 8,000
โอ้คันซื้อผู้ไปเลี้ยงนั่นพอดีซื้อ 8,000 โลด
8,000
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นว่าหันจะบ่ถือก็บ่แม่นเด้หันแพงก็บ่แม่นว่าซั่น มันราคาพอดีช่วงนี้บ่สิขึ้นสิลงอีกบ่นี่
ห้อยมีแต่สิลงหน้าเจ็ดเลย
เอาสิลงไปหยังน้ำท่วมมันมีหม่องเลี้ยง
บ่มีหม่องเลี้ยง
โอ้เพิ่นว่าบ่มีหม่องเลี้ยงมันจะสิลงว่าซั่น
ก็ลงไปลงไป
ว้าย
มัน
มันสิลงไปฮอดไสอีกบัด
จนคนเซาซื้อพุ่นแล้ว
ลงจนคนเซาซื้อว่าซั่นซ้ำนี่ 8,000 ก็พอดีซื้ออยู่เนาะ
พอดีซื้ออยู่ เพิ่นก็จะเลย 8,700
แน่
ให้ 7,700
จะได้ 8,700 ราคางัวช่วงนี้เพิ่นว่าบ่ขึ้นบ่ลงทรงโตอยู่ว่าซั่น เขาเจ้าขายให้เวียดเศร้าสามมาซะ มันก็สิมีปัญหาบ่งัวเป็นงัวสมลูกบ่ติดนี่แหละ งัวเนื้อเศร้าสามตัวนั้น30,000 33,000เขาเจ้าให้30,000บักเคิกอะ เพิ่นว่าเพิ่นขายบ่ได้ว่าซั่น แต่ว่าอันนี้ จักพันใดดอก มันทำให้เห็นเจ้าของเขาเจ้า เจ้าของบ่อยู่แม่ลูกนี่หมู่6,000
แม่ลูกนี่
นี่แม่ลูกนี่6,000จัก700
6,700ซื้อมาจากได้ตัวละ100 เป็น 6,900นี่
โอ้เสีย โอ้6,700
เออ สองตัวสองหัวใจนี่
สองตัวสองหัวใจเพิ่นว่านี่ลูกเพิ่นลูกตัวเถิก
ลูกเถิก
ลูกสีขาวนี่
เออแม่สีขาว บ่มีแป้วมีแมง
6,000บ่ติ
6,700ราคาเพิ่นซื้อ
ราคาเพิ่นซื้อมานั่นเพิ่นสิขายเอาตัวละ 100กำไรน่ะ
ที่ขายอยู่ 6,900
โอ้6,900
หัวลูกแรก
ราคานี่ส่งบ่หรือเอามาเอาเอง
บ่ได้ส่งมาเอาเอง
โอ้ตาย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 แน่
บ่เป็นหยังมันล้มไว้มันยังหูจัก
ฝึก เพิ่นให้เพิ่นล้มไหมเนาะ
จากทองมาสู้กันแม
6,900 แม่ลูกนี่แหละอันนี้พี่น้องพอห่างฝน
่ ยาทองมาสู้กันแม่มียาทองให้ยานี่เนาะ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดบ้านนี้
062
062
171
171
4487
4487เด้อพี่น้องเด้อนี่
บ่ซื้อนี่ก็บ่ได้หัวเด้
บ่ซื้อบ่ได้เด้อเพิ่นว่านี่
บ่ได้บ่ได้
6,900ผู้ใดอยากได้ละโทรเข้ามาไว้
เออ
มัน
ติดต่อได้
แหงบ่มีงัวอยู่นี่มื้อนี่ฝนตก บาทละเศร้าใดน่ะ งัวฝนเศร้าใดน่ะ โอ้ 34,000นึกว่ามันหลักเศร้าบ่แม่นเนาะ34,500เพิ่นว่า
34,500ห้องซื้อๆดอก
นึกว่ามันเศร้าปลายๆบ่แม่นเด้อ แม่ลูก ลูกเถิก
เสียง
ครับผม
เจ้าบ่มักบ่หัวใหญ่นี่
ไปมักอยู่26ยังวะ
ว้าย ตายแล้วค่อย
เพิ่นว่าจักบาทละแม่ลูก
กันแล้วเขาซื้อบ่ฮอดสาม
อยู่ใส่แล้วมันเยอะไปใส่แล้วไอ้ไหนไหนเจ้าซื้อจะบ่หัวใหญ่นี่
ซื้อ
แม่ลูกของใครแม่ลูก
ของผมนะครับ
จักบาทดิ
ห้อง 22 ครับ
ว้ายค่อยเอาไปเสริมก่อตั้งแล้ว
โอ้ 22,000
ครับผม
ลูกถูกเถิกลูกจักตัวนี่
ลูกตัวที่สอง
ลูกสอง ตัวน้อยนี่จักบาทตัวน้อยนี่
ตัวน้อยแม่ลูกกับ16,500ครับ
โอ้แม่ลูก
บอก เลยมันเลียงแกมเจ้าได้
แม่ลูก16,500
แม่มันกับ15,500ครับ
ลูกเลี้ยงเด้อพี่น้องลูกเป็นงัวเลี้ยงเด้อเป็นลูกแม่
แม่ผสมแล้วนะครับ
แม่ใหญ่จักบาทก็แม่ใหญ่น่ะ
แม่22ครับ
เศร้าสองอันนี้16
ครับแม่ลูก
แม่นี่สมล่ะ
สมเรียบร้อยครับ
สมแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่าลูกตัวแม่เนาะ16,500ใช้แม่ม่าน
แม่มันผม15,500ครับ
โอ้นี่แม่ม่านที่หางขาวนี่ หางขาวบ่แม่นหางดอกเด้หางขาว 15บ่ติ
15,500ห้อง
15,500ห้องต่อได้เพิ่นว่า ของหอยเสี่ยงหางเสี่ยงเบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
627
627
1699
1699ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาพี่น้องนี่แม่ม่านอันนี้แม่ลูก คุณแม่ลูกสองคมนี่พี่น้องนี่ ราคาต่อรองได้ต่อรองเอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามา เพิ่นขายกันละไป อู้มันย่านเขาจะส้นขาทกบ่
แม่นละหมาเมื่อเรา
ขอทกบ่ไป โอ้ยเจ้าของเพิ่นอยู่ไสดอกบ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าคือขาถกจึกจึกจึกจุก มันมายางให้เบิ่ง เวลาซื้องัวก็จูงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อมันขาถกบ่ฮู้จักเด้ ซื้อฮอดเฮือนไปฮอดเฮือนแล้วย่างขาถกวับวับโอ้ยรูปเด้แม่ลูกบ่นี่
แม่น
ขายละไป
ยัง
จักบาทนี่แม่ลูกนี่
20,000 กว่า
กลัวจักบาท กลัวเท่าไหร่
กว่านี่ล่ะ5,500
โอ้25,500นี่ ลูกจักตัวเหรอ
ลูก ตัวที่สาม
โอ้เพิ่นว่าลูกสามพี่น้อง
ไง
สูง140กว่าพุ่นเนาะ ให้ลูกตัวผู้
รวม140กิโลตัวแม่นี่
เนาะ ราคา25,500ค่าต่อรองเอาเบอร์ติดต่อเบอร์
ไรลูกนะ
ศูนย์ยังล่ะ
061
061
949
949
5357
5357นี่พี่น้องไป ลูกบอกไงเลยนี่ต้อง เจ้าของตลาดนี่ล่ะผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามา บอกไงนึง แต่ซ้ำนี่
นี่บ่30ก็ได้ขาย
โอ้30,000กว่า
แม่น
เล่มันหรือเล่แท้นี่ มันคือมีหนอกอยู่ซั่น
มันเล่เลือดสูงมันเป็นนี่
บ่
แม่น
ของไผล่ะนี่
ของเล่
ของห้อยเล่
แม่น
โอ้30,000ว่าติ
หางเล่หางเล็ก
ห่างเล่ห่าง35 37เจ้าของบ่อยู่ เอารถอยู่ใส่ติดบัด ถึงว่าเล่พี่น้องหลายเรื่องว่าเล่แต่ว่าเจ้าของคนบ่อยู่ เจ้าของคนไปทางใดบุญนี่ สายเล่ ว่าเล่พี่น้อง
ขอน้ำใจ100บ่
ขอ100เดียวนึงบ่
300
แน่แน่ เจอมวยเก่าเด้อนั่น
เอาดูเท่าไหร่
มวยเข่าเด้อนั่น
500ไป
ค่า100เดียว
โอ้ย300ก็แพงแพง
เนาะ
โอ้ยเท่าตีกูเท่าสิพ่อ
ขายให้เรา
กูนี่เลยจะมาโบราณเนี่ย
บ่โอ้ขนม
ลูกหลานเองบ่พี่ผมเนาะ
ลงมาเหรอ
เอา400ลูก100
เอา เขาเอาเงินให้ครับว่าเอาบาทดิ
เอาชื่อเลยดิ500เลย500
500 14,500บ่24,500บ่ จักราคาอะไรดอกเขาจะเอาซื้อกันพี่น้องของขั้นซ้อนบาทเอาถอยขั้นนั้นลงก่อน ถอยมาอยู่บ่ได้บ่
บ่ได้ครับ
ยางมันหลุนบ่ โอ้ยดอกยางออกจากเบิดบัด
เอา มาแม่ปะ
มาแม่มาแม่เจ้าของตลาดต้องรับผิดชอบดิ
บอกว่าเอารถไถมาจอด
เนาะเอารถไถมาจอดไว้ เอา เร่งเร่ง เร่ง <laughs>
ได้ดอกได้ดอก
ไปเอารถมารถเสียต้อมรถเจ้าถอยรถเจ้ามา เจ้ามีโซ่อยู่ป่ะ
ต้อมเอารถดึง
รถเจ้าถอยมาเนี่ยมันบ่ได้ดอกมันล็อกแล้วนี่
ดึงได้อยู่ดึงได้อยู่
เอาโซ่ออกมา
พุกเลยพุกเลย
เออนี่มีเสือกอยู่จะต้อมถอยมานี่ โอ้ยจังไดดอก
ไปบอกให้เอาตีนมาห้องไอ้ต้อม
เนาะ
ตีนมาห้องมันขึ้นเลยเด้นี่
ถอยมาถอยมา มันบ่มีงัวก็มาเบิ่งรถจมนี่ <laughs> งัวบ่มีเด้พี่น้องอยู่ในตลาดมาเบิ่งรถจมรถดีกว่ามัดใส่เสาใหญ่
แห้งมันนั่น เจ้ามาเนี่ยมันแก่ได้ไหมล่ะ
คือบ่พันเอา
นี่ว่า มันใส่หนีเด้อ
พันเอามันจังแก่ได้ พันเอา มาพอ มันจิตั้งแล้วไหม มาบาดนี่ อย่าเวียงใส่เสาไฟฟ้าเด้ มาพอจะใกล้กันหลายมันจ่อกันโพดมันไม่มีช่วงเรียนใส่เสาใหญ่นั่น
เสาใหญ่เด้อเสาใหญ่
ใต้ตีนเสา อันเทิงมันจิอันนั้นรุด
มัดเกี่ยวไว้ก็ได้
พันเอา
เบาๆได้ยันรถคาดเลย ของไอ้ต้มธรรมดาพุกไตธรรมดา พุกไตหัวแนบดีกว่านะ
ไป
ยันน็อตตีน
พอสู้ๆแล้ว
คนอยู่น้ำตัว
อยู่น้ำก็ได้
เอาคนดึงน้ำประตูเด้อมันก่อเจ้าของเด้อ เดี๋ยว เอาปิดประตูเขา ไปบ้านนี่ <laughs> ไป โอ้ อย่างแรงเบาเบาพอ เจ๊ออกบ่บาทนี่เจ้าวะ กระเป๋าดัง เอาเล็ดเลย นั่นละให้บอกว่าเอารถไถมาไว้ โอ้ยของแท้เลยบาทเลย
4,500 ข้าวเดี๋ยวมันจะลง9,000
9,000นั่น
โอ้ตัวละ4,500สองตัว9,000
เอา2,000แล้วก็เสียให้ตัวน้อย2,000เขาก็ซื้อกันคนขายเอา เอาแม่ก็ซื้อเดี๋ยวมี
เขาเจ้าให้ตัวละ2,000เขาจะได้ตัวละ4,500
คือมันก็ซื้อเลยที่2,000
ก็หีไปเลยนะ
โอ้ห่างย้อยว่าไหนถือเอาหีมัน
หีไปเลยครับไม่ได้งัวคอดอก
ว่าอะไร จะเอาไปนั่นเลยเหรอหีมันนั่น
หีก็ไปเด้าบังขึ้นแล้ว เด้า อันนี้
โอ้บนว่าหันถือใครตี
ไป
หันให้ถือใครเอาตีหีมันมา
ค่อยสิลุกน้ำเจ้าอีเบิกสักเทื่อนี่
เนาะ
ลุกไปละ4-5 เทื่อแล้วเจ้านี่
เพิ่นให้เท่าใดล่ะหัน
ยักจะได้
กลัวเพิ่นให้เท่าใดอ่ะเอาว่าจะได้แต่หีนั่น
4,000หีไปครับ
โอ้ เพิ่นให้4,000ว่าซั่นเอาแต่หีมันว่าซั่น โอ้ อันได้20,000น่ะสิเอาไปได้เบิดตัวพร้อม นี่พี่น้อง
บ่ได้นั่นตัวนี้
บ่ได้ครับ
บ่ได้นั่นตัวนี้
บ่ได้
โอ้
เก็บไปดมไปจังไหน
โอ้ แล้วมาแต่ใส่ภาษาเราเลยภาษาเขมร
คนเขมรไม่ต้อง
มาจากเขมรเพิ่นบ่ เอา
คนบ้านเฮาเด้
โอ้มาจากเขมร
บ่ได้นี่
ก็ที่สะเกต
ถ้างัวอันตัวสล็อกน่ะคงงัว
โอ้
ตัวกระใบครับ
สะดอก
ครับสล็อกครับ
ง่วนห้องสะดอก
ครับ
โอ้
ควายกระใบควายครับ
เฮ้ยควายนี่ใบ
ตัวกระใบครับ
โอ้
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ บ่ได้เมื่อบ้านบ่
เมื่อเหเมื่อหึง
โอ้มาอยู่พี่เลย บ่ได้เว้าภาษา
คือเฮานั่นแหละบาท50คือกับเฮาภาษา15,000 12,000 13,000เว้าขึ้นกับเฮานั่นแหละ
บ่คือกัน
ก็เดียวนี่แหละเฮาแปลบ่สึก
นั่นแปะ
เปียเฉลย เราคือเฮานั่นแหละ
โอ้เฮาฟังเขาบอก
บ่จักเขาบ่จัก
มันบ่ฮู้จักเด้อเนาะ
กินข้าวท่านเขมรนี่โตสิบาย
ตัวสีบาย
ท่านช่วยจะด้วยครับ
โอ้ช่วยห้องจะด้วยบ่
กินข้าวเลยครับ
เขมรว่าอะไรก็
โตสิบายครับ
ตัวสีบาย
กินข้าวครับเขามากินข้าว
โอ้
กินข้าวครับ
กินข้าวตัวสีบาย
มากินข้าวเด้อไอ้เอ้ย
กินข้าวเด้อ ผู้สาวเด้อบัดเขาห้องว่าได้เขมร
ฮะ
ผู้สาวนี่
เนียงนางเลยนะ
โอ้เนียงนาง
มันเนียงผมบ่ได้เลย
โอ้ มันเนียงนางเนียงนางอยู่แถวเฮาบ่ได้เนาะ
ยังมาคุยเดี๋ยวมันเนียงก่อน
มันแถวเฮามันเนียงบ่ได้เด้โอ้เนียงนางว่าติ
ท่านปาบนางเขาว่าครับสมตึกอาบน้ำ
ฮะ
อาบน้ำสมตึกครับ
งามเด้หันงามนี่
งามคนนี้เนียงออย
เนียงละออโอ้เนียงนามสาวละออละออละออนี่คืองามเนาะ
งามเขาว่า
โอ้เจ้านี่เขมรแท้เนาะเอาบ่ได้เมื่อบ้านบ่
ศรีสะเกษ
บ่ได้มาเมื่อหาอันยังก็
ผมเมื่อฮอดบ้านลงฮอดบ้านแล้ว
เมื่ออบปีละเทื่อเมื่อยครับ
โอ้เมื่อปีละเที่ย
ลงมาทางเมื่อบ้านแล้ว
เขาบอกคือเฮาเหลือภาษาเว้า
บ้านนั้นเว้าเบิดบ้านบ่
บนบ้านครับคือเจ้าไปกระบอกไทยครับเขาว่า
โอ้หันเฮาไปเฮาก็เว้าไทยให้ฟังอยู่
ไทยเขาครับ
บ่ใส่ภาษาเฮาบ่รู้เรื่องเลย
กินแล้วก็ว่าคือบอกคือนกเอี้ยงกินบังให้เขาเว้าเดี๋ยวผมเรื่องจ้ะ
มันลงต้องใจอยู่เลยดิ
ภาษาเขมร เขาเอิ้นภาษาหยัง
ฮะ
เขาเอิ้นเขมรบ่ภาษา
ครับ
โอ้ออกมาจากเขมรพุ่นบ่
ให้100ครับ
บ่ครับบ่ขาย
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นมาจากเขมรพุ่นเด้ เขาคือว่าให้กลับบ้านนี่สันเขาเป็นนายกพอนายกว่าให้กลับบ้านนี่แหละคือบ่กลับ
ยังไม่กลับเลย
<laughs> สิกลับบ่ล่ะบ้านนี่
กลับคือเก่าแล้ว
บ่บ้านเมืองเขมรพุ่นแหม
เออเมื่ออยู่เรื่อยอยู่ครับ
เขาเจ้าบอกว่าให้กลับบ้านแล้วเขานายกสั่งให้เมื่อบ้าน
เขากินเขาบ่คือเฮาเขามือจุ่มเอาบ่กินเขาเด้อ
เอามือจุ่มน้ำบ่
มือจุบกินเรื่องเขา
โอ้
จับมือจับกิน
จับเอาใส่มือหยุมเอาจังซี่หยุมเอาอาหารมาใส่เราคนใส่ก็หยุมจังซี่บ่
โบราณว่ากิน
โอ้เนียงละออบัดติให้ผู้สาวนี่เนียง แม่ขาวบ่แม่นแม่ลูกเด้พี่น้องอันนี้บ่แม่นลูกบ่ได้เป็นแม่เดียว
ครับ
แต่ได้ลูกได้เด้เนาะ
ครับได้ลูกนั่นแหละครับ
สูงร้อยเท่าใด
สูง138ประมาณนี้
138ลูกจักโต
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกท้องว่างแล้วเดือนนี้เนาะ
ท้องว่างครับ
แต่ว่าสมมาแล้วยังให้ได้สม
ครับยังท่านได้สมครับ
เพิ่นว่ายังบ่สม 8,000 เท่าใดก็
8,500ครับต่อได้อีกนะครับ
เพิ่นว่าราคาห้องไว้ 8,500 ราคานี่ต่อรองได้ส่งฮอดเฮือนเพิ่นบ่
ครับส่งฮอดเฮือน
ส่งถึงบ้านถึงที่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
097ครับผม
097
984
984
4391ครับ
4391นี่พี่น้องเอาผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาบ่ฮอดหมื่นเด้อเพิ่นว่าราคาต่อได้พี่น้องไปหมื่นเดียวโอ้บักใหญ่นี่พี่น้อง10,000ว่าซั่นแม่สาวมันสมไปนี่ยังบ่สมเพิ่นห้องไว้10,000 บาท 10,000ราคาห้องทั้งสิต่อได้อีกโยต่อได้หน่อยหนึงเพิ่นว่าเบิ่งรถพี่น้องงวดตัวละหมื่นตัวนั้นดิโอ้ห้องเฮามีตัวเดียวนี่พี่น้องเพิ่นว่า10,000เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้แหละโทรเข้ามาเลยนี่พี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
063
063
8944
8944
92
แล้วก็
92
92พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้องโทรเข้ามางัวนมพี่น้องก็เจ้าซื้อขายกันตัวละ500อย่างนี้ตัวแม่ย่างดีตัวนี้500เพิ่นซื้อกัน500เออถือกว่าหมูอ่อนออกไม่ได้นี่หมูออกไม่ยังตัวละ500เนาะอันนี้งัว500ห่วยอันนี้ตัวละ500ค่าจูง20 บาท
500ตัวละ500
ตัวละ500เพิ่นขายเนี่ยจ้างค่าจูงเอาผู้น้ำล้นทีบล้นแดนอยู่บ้าน
จังว่า VIP มาสวย
โอ้งัว VIP สวยสุด